ก็ผู้หญิงอ่ะ พี่หลอดอ่ะมันก็ผู้หญิง เจเข้าใจมัน พี่ดาบเจก็เข้าใจเพราะมัน อืม ไม่ ไม่ค่อยอยู่กับหญิงแล้วไม่ค่อยมีแฟน
อืม
แล้วปลา
อะไรวนมาทำไมเนี่ย
พี่ดาบฟังสิ
เออเนี่ยน้องพูดอยู่ฟังสิตั้งใจฟังสิ
เออ
ฟังอยู่
มาเปลี่ยนเรื่องอีก เราเนี่ย
ไม่
น้อง
มาฟัง
แต่ แต่ดาบอะซอก็เป็นคล้ายๆดาบแหละชอบพูดอะไรไม่คิดออกมา
<laughs>
แต่บางทีถ้าเรารู้ตัวยิ่งรู้ไวอ่ะเราก็ยิ่ง อันนี้ไงเข้าใจไหมเรื่องเปลี่ยนง่ายเพราะอย่างซออ่ะมีก็จะบอกไปเลยว่า
ไอเจ เจเป็นไร
พูดไม่คิดอีกแล้วนะอะไรเงี้ย
นี่เรื่องในเกมเรื่องในเกมใช่เรื่องในเกม
เรื่องในเกมในเกมด้วยข้างนอกด้วยบ่อยมากพูดไม่คิดเนี่ย
อะไรไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวนะนี่เล่นเล่นเกมกันอยู่นะ
อืม หลายรอบ เวลาเวลารักใครสักคนน่ะให้มันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันเว้ยอย่าให้มันแย่ลงในทุกๆวัน
โดนหมด
เข้าใจไหมเนี่ยดับ ที่ถ้าน้องไม่มาในกระปากระปาก็ไม่ได้พูดขนาดนี้หรอกนะเพราะปาก็แบบว่ายังไม่รู้จักหนูดีพอขนาดนั้นว่าอย่างเจอะเจ
เขา
รู้จักทั้งสองคนดี
ใช่รู้จักดีเลย
เจ อืมนั่นเจมาก็คือแบบ
ดีดีหนูหนูมีอะไรหนูก็คุยกับเจตลอดเนี่ย
ใช่ เวลาพี่ดามันแบบมีปัญหาเรื่องอะไรเงี้ยมันจะปรึกษาเจตลอดเลยป้าเจก็เลยรู้รู้นิสัยมันแต่พี่หลอดอ่ะ มันไม่ค่อยปรึกษาใครแล้วมันจะชอบเก็บไว้เงียบคนเดียวแต่เจจะรู้ รู้ทุกอย่าง เกี่ยวกับพี่ดาบกับพี่หลอด คือรู้ว่าพี่หลอดมันเป็นยังไงมันจะชอบเป็นอย่างนี้แหละติดประชด ผู้หญิงแบบผู้หญิงผู้หญิง พี่ดาบก็ผู้ชายแบบผู้ชายผู้ชาย
แล้วเจอะเจผู้หญิงไหม เจผู้หญิงไหม
อะไรนะ
เจผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงไหม
ไม่ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยติดประชดละ
ติดประช่อนแทนนะ
อร่อยอร่อย หมกหมก อร่อย
แต่เมื่อก่อนนี้ก็
แต่นอนดึกนะเนี่ยตีหนึ่งไม่นอนนะเนี่ย
เออไอ
จะรอแล้วจริง
มันคันปากไม่ไหวใช่ไหม มันอดไม่ได้
ๆนั่นแหละ หมีก็ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยหนูไม่อยากให้พวกมันสองคนเป็นอย่างนี้แล้วรู้ป่ะถ้าสมมติว่าไม่ ถ้าสมมติว่าเป็นแต่ก่อนไม่มีป๊ากับไม่มีมีนะแล้วพี่ดาบไม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะมันเลิกกัน มันจะเลิกกัน
พอเดาได้อยู่พอเดาได้อยู่
จริงๆแล้วเจ๊
เลิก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 ง้อเลิกง้อเป็นเรื่องปกติเนาะเลิกคบเลิกคบจนเราหมา
ใช่ ใช่แล้วเจ๊จะ แล้วเจ๊จะรู้ตัวอีกทีคือพวกมันเลิกกัน แล้วมารู้ตัวอีกทีก็คือพวกมันกลับมาคบกันอย่างเงี้ยวนลูปกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ไม่เคยเห็นว่า
อืม
ง้อกันแล้วหาย เก็ตไหมป๊าแต่ว่าจะเป็นการเลิกกันแล้วก็กลับมาคบกันแทนทั้งๆที่มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นอะแต่
อืม อืม
ไม่เสือกกระโดด <laughs> ไปเลิกกันอะ
อืมไม่ข้ามขั้นตอน
แล้ว แต่ละเรื่องคือมันเป็นเรื่องที่ทะเลาะที่มันคุยกันได้อะไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เสียใจอะไรขนาดนั้นแล้วสุดท้ายก็จะแบบคิดถึงกันอะ
หลักๆเลยก็อีโก้ไงแล้วค่อยเราค่อยเราเราค่อยเลิกปุ๊บแล้วค่อยมานึกถึงโอ๊ย
ใช่
เอออยู่กับเขาก็ดีนี่หว่าเออคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยสงสัยฟังอินอิงค์วรันธรเยอะมั้งอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
คิดถึงเออคิดถึงกลับมาคบกัน แล้วก็แบบเนี่ยเห็นว่ามันมันเป็นเหมือนที่เจพูดเลยว่า มันมันจะไม่คุยกันแล้วมันก็จะ ปล่อยให้ตัวเองอะคิดถึงกันทั้งสองฝ่าย แล้วมันก็จะกลับมาคบกันใช่แล้วค่อยวนกลับมาแล้วก็จะปล่อยให้เรื่องตรงเนี้ยมันหายไปเองอะมี
แล้วค่อยวนกลับมา
ฟังไว้นะทุกคน
แล้วเคยคิดบ้าง
ลืมลืม
ฟังไว้นะ
ไหมว่าถ้าเกิด
มันไปอ่ะ
ถ้าเกิดมันไม่วนกลับมาแล้วล่ะ
เออ
ถ้าเป็นคนเดียวที่คิดถึงเขาอะแล้วเขาไปมีคนใหม่ที่ทำได้ดีกว่านี้แล้วอะ จะไม่เสียดายเหรอ
หลอด จริงๆหลอดมันต้องฟังด้วยนะเว้ยมีไม่ใช่แค่พี่ดาบแต่ว่ามันไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊ค่อยไปพูดให้มันฟัง
อืม
นั่นแหละ
<laughs>
โอ้โห
ถ้าสมมติว่า
ฟังไว้นะทุกคนฟังไว้นะ
ไม่มีถ้าจะแบบต้องวนกลับมาเจอกันแล้วอะ
ไอเจบอกทุกคนอะ
อย่างนั้นอะ มันมันอาจจะฝืนตัวเองนะเว้ยพี่ดาบว่าแบบ ทำไมวะทำไมต้องทะเลาะกันอีกแล้ววะเบื่อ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  แต่ ถ้าสมมติว่าเราเลี่ยงมันไม่ได้อะเราก็เจอกับมันไปเลยเพราะเราต้องเจอกับมันถ้าสมมติว่าต้องทะเลาะกันทุกวันทุกวันทุกวัน มันเลี่ยงไม่ได้อะ พี่ก็แค่เจอกับมันไปเลย หันหน้าเข้าหามันอะ
แต่มันจะมีเรื่องหนึ่งที่ที่ พี่จะคุยกับเขาอยู่นะ แต่เราแบบพูดกับเขา แบบมันจะมีตอนที่แบบพี่อยู่ในเวลาแก๊งไงพี่ไม่มีเวลาให้เขาอะไรเงี้ย ก็แบบไม่อยากให้เขานอย
ไม่ใช่ว่ามันรู้ตั้งแต่แรกแล้วอะ
ไม่ก็คือวันนั้นคือพี่ เจอเขาที่หน้าเทียเนี่ยแบบเขาบอกว่าเขาไม่เป็นไรแบบแต่เสียงเขาแบบ งอมงอมอ่ะเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจมัน เนี่ยแล้วก็หลอดมันก็จะชอบเป็นอย่างนี้ มันจะติดแฟนมาก
ใช่
อืมมันจะติดพี่ดาบมากป๊าป๊า
อืมอืมอืมเข้าใจ อยากอยู่ด้วยอยากอะไรด้วยเนาะแต่แบบดำให้ไม่ได้
บางที เคยเคยมีครั้งหนึ่งที่ที่แบบว่า เคยมีครั้งหนึ่งที่แบบพี่ดาบมาเล่น story อยู่แล้วพี่หลอดมันก็แบบทักหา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  แล้วพี่ดาบมันก็ไม่ว่างไม่ว่างตอบเลย หลอดมันก็พูดแบบ ไม่ว่างตอบเลยเหรออะไรประมาณนั้นอ่ะ เออ แค่อยากได้คำตอบแค่นั้นแค่ตอบแป๊บเดียวคงไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ต่างคนต่างมุมมองอะปะสุดท้ายมันก็คือเรื่องที่มันหันหน้าเข้าหาคุยกันได้แต่มันก็เลิกกันจบที่เลิกกันแล้วก็กลับมาคบกันใหม่
อืม เลือกที่จะแบบเย็นลงเดี๋ยวค่อยคุย
เออ
เป็ดรู้ปะ
สุดท้ายแล้วไม่คุย
ก่อนหน้านี้มีก็เป็นเหมือนหลอดนะ ทักตาม ป้าเราตลอด อยู่ตรงไหนคุยอะไรทำนู่นทำนี่เพราะว่าตอนที่เขามาจีบเราแรกๆอ่ะเขาให้เวลามีได้เต็มที่เลย
เอาละแชร์คุยกัน
ถึงแม้อือหือถึงแม้จะแบบมี story ก็ถ่ายทวิตลงมาให้แหมอุ้มอยู่ก็ถ่ายคู่กับศพมาให้อย่างนั้นเลยมันเลยกลายเป็นเราเป็นคนนิสัยเสียเว้ย
เอาอีกแล้ว
แล้วทีเนี้ยพอเราทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยๆว่าทำไมไม่มีเวลาให้เหมือนเมื่อก่อนทำไมก่อนหน้านี้ถึงมีเวลาให้ตลอดตลอดเลย ทุกวันเนี้ยโทรเข้าเมืองยังไม่เข้าเมืองมายังไม่โทรหามีด้วยซ้ำเป็ดรู้ปะ
อืมเรื่องนี้เรื่องในเกมเรื่องในเกม
อันนี้เข้าเมืองแล้วนะไม่น่าใช่ในเกม
เออหืม อะไรอะ
ไม่ใช่หมี
อ่าโอเค
<laughs>
นั่นแหละก็คือ อย่างน้อยมันก็แบบเออถ้าพูดจริงๆก็ให้มึงอินโลบ้างใช่อยู่อีเหี้ยนอนอยู่ด้วยกันกลับมามึงก็เล่นเกมเนี่ยอีเหี้ยแปดเก้าชั่วโมงอยู่ในเกม
เอา เอาอะไรวะเนี่ยเอา เอา เอาเฮ้ย
อยู่ด้วยกันนอนด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
กันเนี่ยอืมอ๋อ
ป้าใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย อะไรเขายินโลนอยู่นี่อะไรวะมาอะไรเนี่ย
เออไม่อินโลเลยล่ะถ้างั้นน่ะ โอ้ นั่นแหละมันต้องคุยกันอ่ะมันต้องคุยกันเยอะๆอ่ะเวลา
ไม่ใช่นะอันนี้เริ่มไม่ใช่นะ
ที่เรา บอกเจซี่ว่าจะ ลดอีโก้ตัวเองไหม
อืมพูดกับเจสิพูดกับน้าเจสิอย่าหาว่าน้าเจสอน
เนี่ยพูด อืมพูดกับน้าสิ
คุยกับพี่พี่เจเหรอ
ไม่ติดตลกนะอันนี้ไม่ติดตลกนะ
ที่เราติดตลกอีกแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เออ ไม่เอาตลกนะไม่เอาตลกนะ
น่ะ
จะไม่จะไม่ช่วยจะไม่อะไรทุกอย่างแหละก็เป็นอย่างนี้อยู่
พี่อีกแล้วอะ
ก็พี่ดาวนั่นแหละ
ก็ โรถเอาก็พี่นั่นแหละ
จะใครล่ะ
เออมันก็พี่นั่นแหละ
เนี่ยเห็นป้าแล้วเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ย
อะไรมาเดี๋ยวคู่ใหม่นะ
ไม่เลิกกันก็แปลกหรอก
คู่ใหม่ก็จะเป็นแบบเจเจกับดาบที่ทะเลาะกันนะ
<laughs> เออขอโทษ
เนี่ยเห็นไหมหนูแค่ทำแค่นี้หนูแค่ทำแค่นี้แต่ แต่หนูทำกับเจได้แต่หนูทำกับหลอดไม่ได้
ใช่ทำกับพี่หลอดไม่ได้แล้วมันก็เอาอีโก้ตรงเนี้ยไปใช้กับพี่หลอด
ถูกไหม เออ เหี้ยสักทีเถอะวะ
คือทำ
มันไม่เหมือนกันไง
ไม่ไหวละ
มันไม่เหมือนกันไงครอบครัวกับคนรัก
เข้าใจ
ไม่
<laughs>
ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะครอบครัวคนรัก
เออ
เออ
แกอย่าลืมนะว่าสุดท้ายอ่ะครอบครัวแกก็ถ้า
เขาเป็นครอบครัวเราเหมือนเหมือนเหมือนกันเดี๋ยวเขาก็ต้องมาเป็นเข้ามาเป็นครอบครัวส่วนหนึ่งอยู่ดี
ถูกและอีกอย่างหนึ่งคือคนที่ดูแลแกไปจนตายอ่ะก็คือเขา
เออ
น้องเดี๋ยวน้องก็ไปหาผัวเดี๋ยวพ่อก็ตายห่าเดี๋ยวแม่ก็ไปมีผัวใหม่อย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เออ ฮะ เอา เอาที่อะไรวะเนี่ย
อ๋อ
<laughs> อะไรนะ
แล้ว
จะต้องตกใจอะไรก่อนดี
อะ ตอนพี่ราฟแก่อะใครจะเป็นคนเปลี่ยนแพมเพิร์สแคชชี่ชิดเยี่ยวไม่ใช่เจนะ
เออ
อืมก็ต้องเป็นเขาไง
ก็ต้องเป็นลูก
แล้วโอ้โหถ้าเกิดมึงถ้ามึงมีลูกเขา
แล้วจะมีลูกเออ
ก่อนจะเป็นลูก
จะเอามึงเป็นพ่อเลยอ่ะเอางี้อืม
ก็จะมีลูกก็ต้องมีอะไรก็ต้องมีเขาก่อนหรือเปล่า
เออ
เปลี่ยนตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวหาพยาบาลดูแล
เออ อืมนั่น
โอ้โห
จะเอาพยาบาลอีก
เออดูดิ
ไปเป็นเจ้าชู้
เออ
เหมือน
ไม่ใช่
น่ะ
ทำตัวเหมือนป้า
น่ะเอ้ยเอ้ย
เหมือนป้า <laughs> โอ้โหใช่เหรอป้าทำแบบนั้นเหรอ
วันนี้ได้ไงอ่ะ
ก็คงเป็นป้า
ก็คืออะไรทำไมทำไมอยู่ๆโดนลุมมันเนี่ยคืออะไรวะสังคม
ไม่ใช่ น้องก็ไปมีผัว พ่อก็พ่อก็ตาย แม่ก็ไปมีผัวใหม่
เนี่ย กูยังงงอยู่ก็ต้องตกใจอะไรก่อนดีเนี่ย ต้องตกใจอันไหนก่อน
กูต้องตกใจว่าน้องกูมีผัวหรือว่ากูต้องตกใจว่าพ่อกูตายหรือว่ากูต้องตกใจแม่กูไปมีผัวใหม่
งงตึบเลยอะ
เขาบอกว่า พี่เราต้องไปปฏิบัติกับพี่หลอดให้มันชีวิตเขาดีๆหน่อย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบ ทำดีกับผู้หญิงนะในครอบครัวเนี่ย คือผู้หญิงคนอื่นนะพี่รับไม่เอาเลยแต่ถ้าเป็นแบบเด็ก เป็นน้องในครอบครัวหรือว่าอะไรเงี้ย พี่รับมันจะทีดีมากป้ามันจะเลี้ยงน้องเก่งมากแต่กับแฟนมามันจะไม่รู้วิธีเลย
อ่า อืม อืม
คือเหมือนมีมแล้วล่ะเก่งทุกอย่าง ไม่เก่งอยู่เรื่องเดียว เรื่องของเราอะ อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
อืม
ชิบชิบหายแล้ว
อะไร
ชิบหายละ
เปล่า
มันคุ้นๆอะมันคุ้นๆอะ
คืออะไรวะมาถึงอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่ได้ฟังเมื่อกี้คืออะไรวะ
อดดิ
แม่ปลอมๆอันนี้มาเมื่อกี้
คือจะบอกว่าคือพี่ดาบอะเขาเก่งทุกอย่างป้าแต่ไม่เก่งอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของ
อ่า อ่า
ของคู่รักอะ
อ่า
เออเรื่องของคู่ตัวเองอะ ไม่เก่งเลย
หรอคู่คู่แค่คู่ดาบเลยเหรอ
ไม่ไม่รู้ อืม
เก่งทุกอย่างยกเว้นเรื่องของเราอะ
เออเออเนาะ
เฮ้ยกาเกินกาเกินเฮ้ยกาเกิน
เป็นจริงไหม
เก่งทุกอย่างเลยเนาะ
โอ้โห
สอนเขาดิบเขาดีเนาะ
เอาก็พูดถึงป้ากับมีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เนี่ยก็คู่ดาบไงใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่หนูเองแหละ
แต่นั่นแหละแต่แต่ที่เจพูดมามันมันถูกมันถูกนะ เจพูดดีมากนะสอนดีมากเลยนะ หนูฟังน้องบ้างฟังอะไรบ้าง จริง น้องก็ผ่านมาเยอะเนี่ยเห็นไหม
ป้า
ผ่านอะไรปะยังไม่เคยเห็นน้องมี
ประสบการณ์อะไร
ความรักเลย
หึ คนเรามันไม่มีไม่มีใครไม่มีความรักหรอกมันมีกันหมดแหละดับจริงนะ
แต่แค่ยังไม่เคยเห็นเนี่ย
เจเคยมีความรัก
อืมมันเป็นยังไง
มัน มันก็นานมาแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
ใช่แต่เคยคุยกับน้องอยู่นะ ตรงข้างๆเทียด
อะไรนะ
เคยคุยกับไอ้เจอยู่ข้างๆเทียด
ทำไมอ่ะ
ไอเจบอกมีคนคุยไง
หรอ
ก็มีเยอะไม่ได้อะไรปะ
ก็เรื่องปกติคนเราอ่ะ
คืออาเอออาเจพูดเลยเป็นคนคุยที่ คือทำให้เจโตขึ้นในความรักอะ คือรู้จักอดทน
อุ้ย
รออะไรเงี้ยเออ
อ่าคือปกติเราก็จะแบบ
คือทำให้เจไม่ไม่อีโก้คือเหมือนอารมณ์ feel เดียวกับพี่หลอดอะ
เราก็จะ อ่าฮะ
นิดหน่อยนิดนึงเลิกเลิกเลิกอะไรเงี้ยน่ะ แต่พอแบบ
เนี่ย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 ทุกคนรอช็อตนี้อะดิ
พอพอพอกับคนนี้มัน มันมันมันทำให้เราไม่มีอีโก้เลย
ปิดเสียงไว้ปิดเสียงก่อน ปิดเสียงก่อน
อืม
คือเจพูดได้เลยว่าตัวเองไม่มีอีโก้เลยกับ
ปิดเสียงก่อน
ตรงเนี้ย
อืม
<laughs>
ใช่
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ทำให้เราเริ่มรู้จักอดทนรู้จักรอใช่ไหมจากที่เราแบบว่าเออ
ใช่ใช่ ใช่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 
งอแงจะเอาอย่างงู้นอย่างนี้จะเจอจะนู่นจะนี่
คือแยกระหว่างคำว่าแฟนกับคนคุยได้อะ
อืม
ใช่
คือบางคนยังยังแยกไม่ออกแล้วว่าแฟนกับคนคุยอ่ะมันคืออะไรมันคือยังไง
อันนี้โค้โค้ชเคยลงสนามใช่ไหมก็เลยมาเป็นโค้ชได้
เอ้า โตพี่รับละกันในเรื่องความรัก
โอเค
เจพูดเลย
<laughs> อันนี้จริงนะ อันนี้ไม่เถียงนะดาวต้องยอมรับนะ
ใช่ครับผมยอมยอมรับอยู่แล้วครับ
ใช่พี่รับต้องยอมรับนะ
ยอมรับโค้ชเจอยู่แล้ว
เป็นเป็นครูนะเป็นอาจารย์นะเรื่องนี้นะ ปรมาจารย์นะ
เซนเซเซนเซเจเหรอ
อืม
<laughs>
โอ้โหย
พี่ออดพี่ช่อยนะ
โอ้โห
พี่ออดไม่ใช่คืออะไรวะ <laughs> นี่ตลก นี่มีแต่พี่ชอดพี่ชอด
เอ้ย
<laughs> อะไร
พี่ช่อยพี่ออดเหรอ
อย่า
พี่ชอบพี่ออด
อย่า
พี่ช่อยพี่ชอด
เออว่าแล้วแต่อะเอ้ยแต่แต่ป้าเพิ่งมารู้สึกนะว่าการล้อคนเวลาคนพูดผิดมันสนุกเหมือนกันนะ
โคตรสนุกมาก
เออมันสนุกเหมือนกันนะ แต่บางทีโดนเองมันมันเริ่มแบบ โอ้
เนี่ยขนาดขนาดหัวเราะยังมีเสียงลง
เนี่ยแหละป้า ป้า ฮะ
<laughs> เฮ้ยมันมัน keep character มันดีว่ะขำยังมีเสียงหลงอะ
รออะไร
ฮะ
มีแสดงหนังไม่ได้นะผู้ผู้กำกับสั่งคัดนะ
แสดงหลงครับ
<laughs> ไม่ใช่หลงบทนะเสียงหลง
ฮะ
พูดถึงพี่ดาว
ได้
มันก็ดึกก็ดื่นแล้วถือว่าเรา เออนานทีเรามานั่ง คุยกัน ก็อยากอยากจะให้นั่นแหละเรา ดีขึ้น ถือว่าจะได้เห็นคู่เรา
ใช่ อยากให้พี่นับเติบโตขึ้นในความรัก
อยู่อย่างนี้ไปนานๆ อืม ถูกต้อง เรื่องอื่นอ่ะไม่ไม่ห่วงหรอกใช่ไหม
เรื่องอื่นอะ ดาบดาบเก่งอยู่แล้ว
เก่งใช่พี่ทับเก่งทุกอย่าง
อืมแต่ แต่เรื่องเนี้ยอย่างที่เจบอกอะศูนย์เต็มเต็มสิบให้ศูนย์
ให้เจพูดตรงๆว่าให้เจมองเข้าไปพี่ดาบเป็นคนที่ไม่ได้เลยอะในความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่พี่ดาบหรอกหลอดด้วยไม่โตเลย แม่งเป็นคุยก็จะเข้าข่าย toxic relationship พูดตรงๆหนูอะอยากให้ พี่ชายตัวเองเติบโตขึ้นในเรื่องนี้
อืม พูดดี
อืม
เก่งมากลูก
อย่าหาว่าพี่สอนนะน้อง
อืมไม่นึกเลยว่าเจ้าเป็ด จะแข็งแกร่งเรื่องความรักขนาดนี้
โอ้โห
ผมนะมีภูมิคุ้มกันนะครับ โอ้ยเสียง
ไปเถอะไอ้เป็ดเดี๋ยวเราต้องไปนอนแล้วนี่เราบอกว่าเราเราไปเช้าไม่ใช่เหรอวันนี้เราตื่นเช้านี่
ไม่นะ
เอ้า
อืม
หนูไปไหนนี่
เอ้าไปฟังใครมานี่
เอา เอาไปฟังใครเป็นในเป็ดนี่
ไม่ใช่นะ
มึงไปฟังใครมามึงไปคุยกับใคร
อ่าดามเนี่ยคืออะไรนะหาเรื่องให้
เอาก็
มึงไปคุยกับใครมา
หาเรื่องให้อีกแล้วเอา
ไม่ใช่ก็ก็
หาเรื่องให้อีกแล้วถามคำถามแต่ละอย่างเนี่ยเอา ไม่ใช่เห็นเป็ดบอกว่าไปเช้ามันวันไหนวะเป็ดบอกไปเช้าอ๋อเ
ไปไหน
ไปไหน
มื่อวาน
วันนี้เมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวานที่เล่นลี่อ๋อโอเค
อืม
ไอ้แค่ต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แล้วก็จะพา ป้าเจ๊ทำไมดีเจเลี้ยงสกอตตี้ลองแฮร์ใช่ไหมแล้วคือขนมันยาวอะแล้วอึมันชอบติด
หนูต้องกัดหนูต้องตัดขนที่ก้นเขา แบบว่า
ตลอดเลย
ติดติด
ทำความสะอาด
ใช่ไหม
ติดไหนติดติดก้นใช่ไหม
ใช่
ติดก้น
ใช่มันติดก้น
อ๋อ
feel เหมือนไอหมูยอแหละ ต้องตัดตรงนั้นต้องตัดแถวแถวขอบขอบ
แล้วถ้าสมมติไปตัดโดนไข่มันอะมันกลัว
รอบรอบๆอ่ะ ต้องตัดเคลียร์รอบ
เฮียหนูแบบ เชื่อเอ้ยหนูก็ต้องอาบน้ำมันใหม่ใช่ไหม
ๆถูก
โอ้ย
แต่เลี้ยงแมวแค่ตัวเดียวก็ดีนะนี่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วโอ้โห
ขี้แมว ขี้แมว
กี่ขวบแล้วเนี่ยกี่ขวบละ
นัตตี้เหรอ
อืม มันจะจะจะไม่ไม่ถามเจหรอกมั้ง
ไม่ถึงขวบ ไม่ถึงขวบ
ไม่ถึงขวบ
มันยังมันยังเป็น ตัวมันใหญ่อะแต่หัวมันเล็ก ใหญ่อยู่ตรงเดียวตรงพุง
เออ แล้วดาวดาวได้เลี้ยงอะไรปะ
อืม ไม่วะ เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยตอนนี้
พี่ดาบกินโคตรเยอะป่ะรู้ป่ะเจเจพนันกับพี่ดาไว้ว่าเอ้ยพี่ดาปีหน้าไปเที่ยวกระบี่กัน
อืม อ่า
เอออันนี้คือแบบคุยกันนะแบบ meeting เจอเพื่อนในโลกออนไลน์ที่อยากเจอ
เฮ้ย อ่า
แล้ว พนันกันว่าเอ้ยพี่ดาปั้นหุ่นกันป่ะเอาเปล่า <laughs> ที่ร้านมันนั่ง
เย็ด
มันตอนตีสองตีสามมันยังนั่งกินข้าวสั่งข้าวไม่กินอยู่เลยอะ
เอาคนเรามัน
ก็บอกทำแล้วทำในทำทำในฝัน
บักเหรอ บัก
ออกทุกวันเลยในฝันนะนึกถึงออกกำลังกายอยู่ในฝันตลอดเลยเวลานอนรู้สึกเหนื่อยจัด
โหแค่นอนยังเหนื่อยอ่ะ
<laughs>
โอ้สภาพแค่นอนยังเหนื่อยอ่ะชีวิตเนาะ
เออเดี๋ยว
ลำบากเหลือเกิน
เหนื่อยนอนเหรอ
เออนอนยังเหนื่อยเลยทุกวันเนี่ย
โอ้
เหมือนมีเลย มีแค่เปิดคอมมีก็เหนื่อยแล้วนะ
<laughs>
ชีวิตคนเราจะไปทำอะไรเนาะนอนเปิดคอมยังเหนื่อยเนาะ
อืม
แต่ดีนะเป็ด ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ดีด้วยนะ ทำไม่ได้เลยตอนนี้ยังทำไม่ได้เลย
ไปไปนอนเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้ว
อืม อ่ะชิงแรงชิงชิงชิงลงชิงแลน
ชิงเลย
เจเจเอาเอา เดี๋ยวมีชิงแลนอีก
โอ้
เจมันติดล้อนะเว้ย เจไม่ใช่สี่จังหวัดจะติดล้อดิ
โอ้ป๊าทำไมป๊าชอบพูดผิดเนี่
โอซีผมอ้วน
แล้วทำไงอ่ะ
ย
อ้วนสองร้อยโลอ่ะสามร้อยโลอ่ะนั่งพุงพุงเอาพุง
อยากพูดผิดมากมั่ง
จริงเลยอ่ะ
วางบนโต๊ะคอมอ่ะเฮ้ย
มันคงจริงอ่ะครับ
แอปโดเนทมาหนึ่ง
มันคงจริงอ่ะ
เอาไป
ร้อยบาท
ลุกลุก
ฝันดีค่ะ
อาติอาติ
ไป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 กลับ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 
สวัสดีครับ
เลิกเรื่องก่อน เข้าใจไหมเนี่ยดาวมันเนี้ยที่เป็ดมันสอนเนี่ย
เออ
เข้าเข้าใจครับพี่เป็ดพี่เจ
สมองบ้างไหมเนี่ย
อะไร เฮ้ยเจเล่นลูปดีกว่าเจ
ไม่เอาจีจะไป
อืม
ตัดตัด
นอน
เล่นลูปก่อนเล่นลูปก่อนเล่นลูปก่อน
ไม้
เล่นเล่นลูปด้วยกันก่อน
ไม่เอา
โอ้โหเล่นรูปอะไรดาบ
ตีหนึ่งพี่
โอ
ตีหนึ่งก้
ดาบ
เดี๋ยวไม่ได้แลนเว้ย
ว่าแล้วให้น้องไปนอนเถอะ
มันยังไม่ง่วงเลย ไอ้ไอ้เจเจเกมใหม่ที่มันขับรถกันอะที่เป็นออก
ง่วง
ออกไงเนี่ย ออกอะไรนะ
ค่อยเล่นเรียกง่วง
ที่เข้าเข้าค่ายลูกเสือเล่นไปเล่นกันปะ
อืม เห็นแล้ว เล่นเล่น
เออ
มาต้องมานี่มาต้องมานี่
ชวนป้า
ชวนป้าชวนป้าด้วยชวนมีด้วย
อืม ไปไหน
เกม มันเป็นเกม เกมค่ายค่ายลูกเสือใช่ปะ
พรุ่งนี้ปะ
พรุ่งนี้ปะ
เฮ้ย
ค่ายลูกเสือ
วันวันนี้ดิวันนี้วันนี้
เว้ย
เออต้องวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ชิงแลนด์
ตอนไหนอะ
เอ้า
ตอนไหนอะ
ได้หมดเออเวลาเป็ดอะเพราะว่ามีนอนดึกอยู่แล้วมีไม่มีอะไรทำอยู่แล้วมีไม่ได้ทำอะไร
เอาสัก
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
นี่คุยกับพ่อเราอะคุยกับป้า
สี่ทุ่มได้
เออว่ายน้ำไปคุยกับ
ไปไป
เรือหางยาวป๊าป๊าพี่ดาบอยากเล่นเกมลูกเสือ
ป๊าป๊าเล่นกันไหมพรุ่งนี้สี่ทุ่ม
คืออะไรคืออะไร
ป๊าป๊าไม่อยู่นี่พรุ่งนี้ป๊าป๊าไม่อยู่ป๊าป๊าบอกป๊าป๊าไม่อยู่
ใช่ไม่อยู่
เออ
อ๋อเออ
วันอาทิตย์
อ๋อ
ว่ะ
แล้วกัน
วัน
ว่ะ
โอ้
วันเสาร์ได้นะหลังชิงแลนด์อ่ะถ้าไม่เหนื่อยอ่ะ
เออได้ได้ได้วันวันเสาร์หลังชิงแลนด์
มันคือเกมอะไร
มันเป็นเกมเกี่ยวกับลูกเสือที่มันขับรถลูกเสือที่มันต้องซ่อม
ชิงเรนจะไม่ดึกใช่ไหม เฮ้ย
โอ้น่าน่าจะ
ดับนั่งได้นะลูกไม่งั้น
มันแค่
น่าจ่ายนี้ปะ
ตกนะ
ไม่ตรงนี้นั่งอยู่
โอเค
ถ้างั้นถ้ามันดึกก็ไปวันอาทิตย์ก็ได้ชิงแลนด์มันเริ่มสองทุ่มไม่รู้จบกี่โมงแต่คิดว่าไม่น่าเกินเที่ยงคืน
มันมันมันคล้ายๆกับเกมปีนเขาอะเจ แต่มันเป็น
มันคือในไหนในใน Steam เหรอ
น่าใช่ปะเกมใหม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดูปะ ส่งกันไปให้เจละ
อ๋อมันเคยมันเคยเห็นอยู่ป่ะมัน
ไอเจเห็นที่
เคยเห็น
มันเคย
พี่ส่งไปปะ
เคยเห็นไม่เห็น
มาเล่นกี่คนอ่ะ
เอ็งเห็นไหมที่ที่ที่พี่ส่งไปให้ดูในแชทอะ
พี่ดับเจไม่ไม่เล่นไม่เล่นสีฟ้าเจเล่นแต่สีเขียวเจทักไปแล้วพี่ดับไม่ตอบ
มันเล่นได้กี่คน
ใช่เหรอมันไม่ขึ้นนะ
ซึ่ง
กดดีนะ
ไม่ขึ้น
ต้องกดเพิ่มเพื่อนก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่กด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 
add friend ครับ
add friend ครับ
ชื่อว่าเจตรีไว้มี เป็นรูปโปรไฟล์เป็นรูปม้าเล่นกับแมว
ขอดูแบบ
หมาเล่นกับแมว
เล่นได้พอดีเลยสี่คน สี่คนสี่คน
สวย คน
เผื่อว่า
สี่คนไอ้มาสี่คน
คนได้มาสี่คน
เผื่อมีแบบ
สี่คน
สีคน
เผื่อมีทำงานเผื่อมีแบบนอนตีพุงอยู่ก็ชวนลุงคิงไปก็ได้ จะได้ครบสี่คนจะได้ไปปาร์ตี้กัน
สี่คน สี่คน
สี่คนแน่
หลานลุงลุง
คนได้มาสี่คน
มาสี่คน
ได้หมด
สี่คน
แต่มีไปนั่งเกาะเบาะเอา
มันน่าจะมีไอ้นี่แหละเหมือนเลโปมันน่าจะมีมอดที่เล่นกันหลายคนได้
เจพี่ส่งไปแล้วเจพี่ส่งไปแล้วดูดิดูดิ
เจไหนส่งส่งส่งมาให้ด้วยเลยเจส่งมาให้ด้วยเลยดิ
เห็นปะเขาโคตรน่าสนุกอะ
ชิงแหล่งนะชิงแหล่ง
เล่นไม่เคยจบ
นะส่งมาให้ดูเลยดิ ส่งมาให้ดูบ้างดิ เว้ย แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยเธอแก๊งเธอเป็นไงบ้าง
อยู่เพราะว่ามัวแต่ซ้อมแบบไม่อุ้มศพกันพอไปเล่นจริง
สุกไปรีสุกไปเรียว
เห็นไหมเห็นไหม
อะไรต่างๆยังไม่ออกมาเลยเขาก็เลยไปรำสภา
ดู
เออยังไม่รู้เลยอะ
อยู่ เขาก็เลยไปรำตอนแรกสภาบอกว่าจะประกาศสี่สิบห้า
เนาะ อ๋อ
นาทีก่อนแข่งเขาก็เลยไปด่าว่าเฮ้ยจะบอกอะไรกฎกติกา
อ๋อ
สี่สิบห้า นาทีก่อนแข่งแล้วจะให้เวลาไหนให้แก๊งเขาไปเตรียมตัวเขาก็ไปรำอยู่ตรงนั้นละ
อ๋อจริงอ่ะจริงบอกเวลากระชั้นชิดเกินเฮ้ยเกมนี้เคยเห็นน่าเล่นอยู่น่าเล่นเคยเห็นคนเล่นอยู่
เฮ้ยตัวละครมันน่ารักเนาะ
วันไหน
ใช่ใช่
วันไหนดี ต้องชิงแรงมันจะมันมันจะไม่หมด
วันวันเสาร์
energy หรอ
ไม่มีหมดหรอเจมันมันต่อได้
ไม่บอกอาทิตย์อาทิตย์ไม่ได้
ไม่ และเจ
หมดไม่ได้ที่หมดหมด
เจอ่ะ
อาทิตย์ก็ได้อาทิตย์อาทิตย์
ไอเจจะไม่นอนดึกเหรอ อืม
อาทิตย์ก็ได้อาทิตย์ก็ได้
วันอาทิตย์เหรอ
อาทิตย์อาทิตย์สี่ทุ่ม
วันจันทร์ก็ได้อะ
สองครึ่งก็ได้
วันอาทิตย์วันอาทิตย์อะ
วันจันทร์วัน วันจันทร์วันจันทร์ดีกว่าวันจันทร์เล่นได้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เล่นเล่นเล่นไว
อาทิตย์โอ
อาทิตย์อาทิตย์
ได้นะ
้ยโอ้
อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์
วันวันจันทร์เล่นหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มได้นะ
ย
ไม่อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์
อาทิตย์อาทิตย์
อาทิตย์
อ่ะ
เล่นอาทิตย์
เอางานวันอาทิตย์งาน
ไอ้ดับอ๋อดับต้องรันแก๊งนี่ใช่ไหมไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวปาเล่นกับเล่นกับเล่นกับน้องสองคนก็ได้อะเล่นแบบง
สามทุ่มไง สามทุ่มไง
งงงงง
โอเคโอเคก็ได้
สามทุ่มได้อยู่นะงั้นอ่ะ
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
อ่าสามสี่ทุ่มได้
อุ้ย
อ่ะงั้นเดี๋ยวมีเล่นกับน้องรอถ้าดับมาก็มาค่อยมาสลับตัวกับมีก็ให้ป้ากับลุงคิงแล้วก็น้องเล่นกัน
ฮะ
เอออ่ะ
ฮะ
เออเลยแบบนี้มันมีพอมันมี
เอาไง
มันสลับไม่ได้
กระโดด
อ้าว
มัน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 เนื้อเรื่องต่อมี
สลับไม่ได้เหรอ อ๋
เล่นอยู่มันต้องเล่น
จริงเหรอ
อ
ต่อใช่
จริงป่ะมันเป็นเนื้อเรื่องเลยเหรอ
คือเราก็ต้องเล่นกับเพื่อนคนเดิมไปตลอดถ้าสมมติว่าเราเลิกเป็นเพื่อนกับคนนั้นแล้วอะ
แล้วก็ต้องเริ่มใหม่
<laughs> คือแบบแบบเล่นเล่นกันอยู่แล้วเลิกแบบกูเลิกเป็นเพื่อนมึงแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
สรุปวันไหนสรุปวันไหนวันอาทิตย์นะ
จันจัน
วัน
โอเคโอเควันจันทร์
เอาเอายังไงเนี่ย
อ่ะ
จันจัน
วันจันทร์วันจันทร์
จัน
ตันเลยเหรอ
yes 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 yes
yes yes
วันจันทร์วันจันทร์ไปซื้อเกมกันไว้ด้วย
อ่าเข้ามาเข้ามา
ไปซื้อเกมกันไว้ด้วย
วันจันทร์เจเจน่าจะกลับกลับเย็นไม่เป็นไร
ต่อมอนี่เลยก็ได้ เออถ้าจะไปฟาร์มต่อเหรอ
บ๊าบ๊ามามีสวัสดีครับ
อ่า อัน
สวัสดี
บ๊าบ๊า
นี้
ครับ
สวัสดีจ้ะ
โอเคสวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีนะ
ดา
น้อง
รีบไปนอนนะดาวพัก
บ๊ายบายนะ
เจอกัน
ผ่อนแล้วไป
เดี๋ยวไปเล่นรูปเดี๋ยวไปเล่นรูป
จัดการด้วย
โอเคไม่เล่นโอ
โอ้ยังไปจะเล่นหลูไปจัดการด้ว้ย
จัดการไปเล่นรูปมามีสวัสดีครับมามีป๊าป๊าสวัสดี
เจอกันเจอกันเจอกัน
ครับเจอ
ครับ
เออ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 
กันจ้าดาฝันดีฝันดี
เอาไอ้เปียกมันไปแล้ว วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ไปกันหมดเลยป๊าป๊าก็ไปละ เหลือผมอะผมยังไม่ง่วงอะ ทำไงอะ